คือตอนเนี้ยผมได้ยื่นไปที่ศาลแรงงานก่อนอันดับแรกอย่างน้อยเราก็แสดงจุดยืนว่าเราต้องได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่เราต้องสมควรได้รับ
อืม
ซึ่งณตอนนั้นผมก็ไม่ได้มองถึงว่า ทีมอยู่ทีสองหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยคือแต่แค่เขา เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักคือเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา คือเห็นชื่นชอบในบุคลิกของเราอะไรเงี้ยแบบเขาไว้ใจเราผมก็เลยตอบตกลงไปแล้วก็เซ็นสัญญา3 ปี ช่วงช่วงสามสองสองฤดูกาลแรกนะที่ผมไปอยู่เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยคือทุกอย่างดีมาก ดีหมดเลยดีทุกอย่างทั้งการจัดการการบริหาร แฟนบอลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือก็ดีคือเป็นแบบเป็นปกติของทีมฟุตบอลที่ควรจะเป็นอยู่แล้วครับชุดเก่าเนี่ยคือเขาแบบวางมือเขาไปต้องไปรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มีการแบบเปลี่ยนถ่ายทีมให้ ผู้บริหารคนปัจจุบันเข้ามาดูแลแทน ในช่วงเลขสองของปีที่แล้วคือถ้าเขาเข้ามาช่วงธันวา มกรากุมภา3 เดือนแรกไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินเดือนครับ3 เดือนแรกไม่มีเลยแล้วก็เริ่มค้างเริ่มค้างช่วงเดือน
อืม
มีนาเมษาพฤษภา มิถุนา สำหรับตัวผมนะช่วงแรกเขาจะค้างผมอยู่4 เดือนแต่เป็นอย่างละเดือนละ50% 50%ตุลาพฤศจิกาธันวา ก็เป็น 7 เดือน
อืม
คือเราก็คุยกันเหรอครับก็คุยกันก็ถามกันแล้วเขาก็ถามผมก็ถามเขาไปว่าเอ้ยทำไม เงินเดือนไม่ออกทำไมออกครึ่งบางเดือนออก 20% บางเดือนออก50%แล้วก็แบบมาไล่จ่ายจนครบ100%อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงอย่างเงี้ยเหลือประมาณ2-3
อืม อืม
เดือน สองสามเดือนซึ่งตัวผู้ผมเนี่ยตัวนักบอลเนี่ย
อืมอืม
มันบางคนอ่ะที่มันแบบไม่ได้มีเงินเก็บเงินเดือนน้อยเนี่ย มันเดือดร้อนไงพี่
อืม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 
มันเดือดร้อนมันหมุนเงินไม่ทันไหนจะค่าหอค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ย คือถ้าอย่างตัวผมเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันแหละเพราะว่า เราก็มีรายจ่ายเหมือนทุกคนอะทั้งค่าบ้านค่ารถเราก็ไปต้องไปเอาไอ้เงินเก็บที่เราสะสมมาเนี่ยออกมาใช้ออกมาใช้ออกมาใช้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเงินเดือนของเราเนี่ยมันจะได้ยอดเต็มเต็มเมื่อไหร่จะจ่ายได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือมันมีแต่คำว่า
อืม อืมอืม
รอแล้วก็เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลกระทบแล้ว แต่คนที่มันหนักๆเลยเนี่ยคือน้องๆในทีมเนี่ยมันหนัก
อืม
คือมันไม่ได้มีเงินเก็บมากมายคือ
อืม
อย่างตัวผมเนี่ยอ่ะคือเล่นบอลมานานอ่ะยังพอมีเงิน support อยู่ก็ยัง ยังลำบากเหมือนกันเลย
อืมอืมอืม
แล้วพี่ลองคิดสภาพแบบเด็ก เงินเดือนไม่ได้สูง ไม่ได้เล่นลีกมานานอะไรเงี้ยโหเขาแย่มาก ถ้าหนักสุดเนี่ยน่าจะเป็น3 เดือนสุดท้ายก่อนที่ผมจะออกมา คือไม่ออกเลย
อืม อืมอืมอืมก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย
สามเดือนสุดท้าย ใช่ครับไม่ออกเลย
อืม
ณตอนนั้นไม่ออกเลยณตอนนั้นไม่ออกเลย
ทุกคน ทุกคน
แทบทุกคนพี่ผมใช้คำว่าแทบทุกคนเพราะ บางเคสมีแบบว่า เอ้ยเอาไปจ่ายน้องก่อนเลยพี่ พวกผมเดี๋ยวพวกผมรอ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 อะไร
อืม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 
พวกผมจะเป็นประมาณว่าให้ดูแลน้องน้องก่อนเพราะบางคนไปเช่าหออยู่ ค่าหอมันยังไม่มีจ่ายเลยพี่ผมก็เลยอ่ะเอาไป
อืม
ดูแลน้องมันก่อนไป
อืม
ให้น้องมันสัก20 30อย่างพวกผมเนี่ยพวก ในพวกต่างชาติตัวผมแล้วก็มีอีกสามสี่คนที่แบบเรทเงินเดือนแบบสูงขึ้นมาหน่อยก็ทำก็รอพยายามรอ
อืม
ให้เพื่อให้น้องมันได้เดินหน้าต่อได้ก่อนคือระหว่างที่ผมบอกว่าให้ไปจ่ายน้องก่อนแล้วพวกผมจะรอเนี่ยคือเขาก็พูดแหละว่าเออได้แน่นอนได้
อืม
ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนจนผมหมดสัญญาออกมาเนี่ย ผมก็เข้าไปคุยที่ออฟฟิศก็แบบว่าเออจะแล้ว ผมต้องย้ายทีมแล้วเพราะว่าผมหมดสัญญาผมไม่ต่อสัญญา
อืม
ด้วยเนี่ยเพราะไม่ได้ที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราทิ้งทีมทิ้งน้องในทีมนะ แต่เป็นเพราะว่า เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่ดีให้กับตัวผมเองเพราะว่าผมหมดสัญญาปุ๊บผมมีข้อเสนอเข้ามาผมก็ต้องไปหาความมั่นคงข้างหน้า
อืม
เพราะถ้าผมฝืนอยู่ต่อครอบครัวผมลำบากแน่นอน
อืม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 ครับ
ถูกไหมพี่ ผมก็เลยย้ายทีมอะระหว่างที่เราย้ายทีมเนี่ยเราก็ทำเอกสารกันทำเอกสารของผมเนี่ยเอกสารของผมเนี่ยมันระบุว่าเป็นสองงวด งวดแรกอ่ะเขาจ่ายมาแล้วในวันที่12มกรา
อืม
300,000กว่าบาทยอดของผมมัน700,000กว่าบาท งวดที่สองเนี่ย
อืม
12กุมภา
อืม
แล้วก็12 กุมภาปุ๊บผมจำได้วัน12กุมภาเป็นวันที่อุดรแข่ง ผมก็คิดแล้วแหละว่าเออวันนี้คงไม่ได้เขายังไม่ได้โอนให้เราหรอกอ่ะพอมาถึงวันที่13กุมภา เขาก็ส่งไลน์มา feel ก็ประมาณว่า เมื่อวานที่ติดแข่งทั้งวันอะไรเงี้ยติดแข่งติดดำเนินการแข่งการแข่งขันอะไรเงี้ยเออเลยยุ่งๆไม่ได้ติดต่อมาบอกอะไรเงี้ย แล้วก็พูดในเชิงประมาณว่าเออ
อืม
ขอเวลาหน่อยขอเวลา รอเงินก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ หวังว่าเราจะเข้าใจเขาอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรไปผมก็เงียบไปผมก็เงียบแล้วก็รอไป
อืม
จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังเงียบอยู่ คือตอนเนี้ยผมได้ยื่นไปที่ศาลแรงงานก่อนอันดับแรกเพราะผมก็คุยกับน้องอีกสองคนที่ออกจากทีมเหมือนกันพร้อมผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกัน ก็มีสัญญาระบุเหมือนกันก็คุยกันว่าเอ้ยเราไปยื่นตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า
อืม
ยื่นไว้เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็แสดงจุดยืนว่าเราต้องได้รับสิทธิ์และแล้วก็ได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่เราต้องสมควรได้รับก็ไปยื่นไว้ก่อนคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าไปยื่นปุ๊บ
อืม
เรื่องมันจะเป็นยังไงต้องไกล่เกลี่ยหรือว่าต้องยังไงแต่อันดับแรกอะที่น้องน้องมันไปยื่นมาก่อนคนแรก ก็ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเป็นไกล่เกลี่ยแล้วก็มาตกลงกันอะไรเงี้ยว่าจะจ่ายกันยังไง ซึ่งผมของผมมันมีสัญญาอยู่แล้วไงผมก็ต้องไปไกล่เกลี่ยอีกเหรออะไรเงี้ยเข้าใจว่า
อืม
ผมคิดว่าผมเท่าที่ผมดูอะ คือ 99%อะเขาเข้าใจในตัวที่ นักบอลที่ออกมาเรียกร้อง 99ผมให้ 99%เลยพี่
อืม
แบบเขาเข้าใจเลยอะว่า
หมายถึงแฟนบอลใช่ไหม
ใช่ แฟนบอลเนี่ยเขาเข้าใจตัวผมมากแล้วผมแบบโอ้ไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงแบบคือเขาไม่ได้มาด่าผมอะเออแต่คือเขาเข้าใจผมว่าผม อยู่ที่นี่มา3 ปีเกือบเกือบ4 ปีผมทำทุกอย่างเพื่อทีมเล่นซ้อมทำทุกอย่างเพื่อทีม ไม่เคยออกมาพูดในทางที่เสียหายให้กับทีมอะไรเงี้ยคือผมพยายามแบบทำทุกอย่างที่มันเป็นนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งที่ควรที่จะทำให้ทีมยอมรับในตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนบอลยอมรับตัวเรา
อืม อืม
พอผมทำตรงนั้นหน้าที่ผมได้ดีพอได้ดีแล้วแหละผมก็เลย พอเกิดเรื่องขึ้นไม่มีแฟนบอลคนไหนมาด่าผมเลยว่า มึงทำร้ายทีมเหรออะไรเงี้ยมีแต่ส่วนมากมีแต่คนพูดว่าเข้าใจมากกว่า
อืม
เข้าใจแล้วก็เห็นใจมากกว่า อันดับแรกอะผมคิดแค่ว่า ผมต่อสู้เพื่อทีมอะผมต่อสู้เพื่อทีมน้องๆทุกคนต่อสู้เพื่อทีม แล้ว แล้วทุกคน ซ้อมหนัก แข่งขัน อะไรอย่างเงี้ยมันเกิน100%นะครับแล้วทีเนี้ยสิ่งที่มันได้รับกลับมาคือมันเป็นศูนย์เลยพี่ มันเป็นแบบ
อืมอืม
เป็นเงินที่ไม่ใช่เงินที่ไม่ใช่เงินเดือนจริงๆของเราอะมันเป็นแบบว่า20 เซนต์ก็คือกี่บาทแต่พี่ลองคิดเอาละกัน10 บาท20%ที่คิดว่าเราได้กันกี่บาทเออแบบ
อืม อืมอืม
แล้วก็มีแต่คำพูดที่แบบว่ารอก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนจนเป็นคำว่า late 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 1 เดือน2 เดือน3 เดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ไหวอ่ะถ้าผมออกมาพูดแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นกระบอกเสียงให้มันแบบว่า ถ้า ถ้า ถ้าเราทำทีมฟุตบอลเนี่ยถ้าเราไม่พร้อมอ่ะ เราก็ไม่ควรทำนะ เพราะหรือทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหวก็เราก็ควรปล่อยทีมดีกว่า เพราะผมคิดว่าทีมอุดรเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทีมจังหวัดใหญ่แล้วมีฐานแฟนบอลที่มั่นคงแล้วก็ค่อนข้างเยอะมาก ผมก็มี ผมคิดเอาเองนะว่าน่าจะมีคนที่เข้ามาพร้อมดูแลอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่ได้ออกมาท้าชนเพื่อทำลายทีมหรือว่า ทำให้ทีมเสียชื่อเสียงผมออกมาพูดวันนี้หรือเรื่องหรือที่ผ่านมาที่ผมออกมาพูดเนี่ย พูดเพื่อว่า อ่ะเราเจออะไรกันบ้าง เราเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้าง
อืม ครับ
เราไม่ได้มา แบบ โจมตีทีมพูดให้ร้ายทีมแต่คือผมพูดออกไปในส่วนที่ผมพูดออกไปมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเพราะว่าผมโดนค้างเงินเดือนตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กับทีม ช่วงเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้แล้วก็3 เดือนสุดท้าย ผมไม่ได้แบบไม่ได้ทำร้ายทีมผม
อืม
พูดได้เต็มปากว่าผมไม่ได้ทำร้ายทีมไม่ได้ทำร้ายแฟนบอลผม ให้เกียรติและเคารพแล้วก็รักแฟนบอลที่นั่นมาก
อืม
ๆรวมถึงท่านผู้บริหารชุดเก่าผมค่อนข้างให้ความเคารพอย่างสูงเลยครับ ถ้าพูดแบบเป็นไปได้จริงๆนะพี่
อืม
ถ้าสมมุติว่าสมาคมหรือว่าเขาเรียกบริษัท TPL ที่ไทยลีกใช่ไหม
อืม
เห็นอย่างเงี้ยเห็นเคสแล้วที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยผมว่าผมอยากให้เขาอะเรียกตัวที่โดนกระทำอะไปนั่งคุยเลย แบบคุยแบบว่าเพราะอะไรเกิดจากปัญหาอะไรไหนดูดิมัน
อืม
ทำสัญญากันแบบไหนทำไมถึงไม่จ่าย ถ้าไม่จ่าย
อืม
ปุ๊บอ่ะสมาคมจะช่วยนักบอลยังไง
อืม
เออผมอยากแบบอยากนั่งคุยแหละแบบอยากนั่งคุยอยากเล่าให้ฟังเลย
อืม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 
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่ว่า รอให้โอเคโอเคโอเคคำว่ารอให้มันไปฟ้องก่อนอะไรเงี้ยไปพูดก่อนอะไรเงี้ยผมอยากให้แบบว่าปุ๊บเห็นปุ๊บเรียกเข้ามาเลยอะไรเงี้ย ผมว่าอย่างนั้นน่ะนักบอลจะอุ่นใจมากเออเห็นข่าวปุ๊บทำสัญญาตกลงเรียบร้อยอ่ะไม่จ่ายเห็นเป็นข่าวปุ๊บเรียกเข้ามาคุยเลยอะไรเงี้ยเพราะอะไรยังไง
อืม อืม
แบบไม่ใช่แค่รอให้นักบอลแบบ โอเคมันผมอาจจะพูดถูกหรือพูดผิดผมไม่รู้นะว่า ไม่ใช่ว่าหลอกแค่ให้นักบอลไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ก่อนแล้วแบบว่าถึงจะเข้ามาดูแลผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาดูแลหรือเปล่าแต่ผมอันนี้ผมไม่ได้เรียกร้องหรือว่าอะไรนะว่าจะเข้ามาดูแลอะไรโอเคผมเข้าใจว่าผมต้องไปฟ้องให้เป็นขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนอันนี้เรื่องที่ผมเข้าใจดี แต่ผมตอบคำถามของพี่ไงว่าอยากให้เป็นแบบไหน
อืมอืมอืม
ถูกไหมพี่
อืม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 
ผมอ่ะผมแค่พอพี่ถามว่าอยากให้เป็นแบบไหนผมก็เลยตอบไปว่าเห็นปุ๊บเข้ามาเคลมเลยอะไรเงี้ยเออนั่งคุยนั่งเคลียร์เลย
อืม อืมอืม
ถ้า ถ้าไม่นู่นไม่จ่ายนักบอลทีมจะเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยแบบให้แบบ ติดต่อไปยังทีมเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ารอแค่
อืม
เอกสารมาแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่อยากให้มันช้าไปกว่านี้ไงพี่ แต่ว่า ถ้าเขาหายไปเลยเงี้ยแล้วเงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ยอมนะแต่ต่อให้คนแบบนี้ออกจากวงการผมพูดเคสเนี้ยผมพูดเคสเนี้ยกับ แฟนผม
อืม
กับน้องๆเนี่ยน้องๆที่ ที่อยู่ในอยู่ที่อยู่อุดรด้วยกันเนี่ยที่แบบว่า
อืม
คุยไปตรงๆเลยเออ แบบว่าทำไปก่อนยื่นเรื่องไปก่อนได้ไม่ได้ช่างมันถ้าเขาจะไปก็ให้มันไปจบไปเลยทิ้งทีมไว้เดี๋ยวมีคนมาอุ้มทีมเองอะไรเงี้ยเงินกูไม่เอาก็ได้อย่ามาอยู่ในวงการนี้เสียหมดนักบอลเสียหมด คือแบบว่าเราเดือดร้อน
อืม
เจ็บทีเดียวให้แต่ทีมไปต่อได้ก็โอเคอะ คือ เราต้องพูดอะพี่เราต้องพูดอะพูดเราจะพูดยังไงอะพูดกับสื่อก็ได้ให้สื่อเป็นคนแบบเป็นกระบอกเสียงให้เราก็ได้ แต่คือปัญหาคือหลักๆเลยคือให้อยากให้ออกมาพูดมากกว่า
อืม
ให้ออกมาพูดแล้วก็มีเราก็มีแบบหลักฐานจริงๆมีข้อมูลจริงๆให้เอาออกมาพูดเพราะอย่างน้อยๆอะสื่อก็ไม่ทิ้งเราเขายังเป็นกระบอกเสียงให้เราแบบที่จะช่วยเรา แล้วก็ไปดำเนินตามขั้นตอนในเรื่องของการยื่นเรื่องฟ้องศาลหรือไป
อืม
สมาคม
อืม
หรือบริษัท TPL อะไรพวกเนี้ยอยากให้ทำออกมาพูดมากกว่าอยากให้ออกมาทำอะไม่ใช่ว่าเราโดนปุ๊บแต่เราเลือกที่จะเงียบเงียบเราไปทวงเองสุดท้ายมันก็ผมว่าก็ไม่ได้หรอกถ้าเขาจะไม่ให้อะ
อืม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 
หรือเขาไม่มีให้ก็ไม่รู้